ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม วันนี้มาถ่ายที่ทุ่งตะเกียบนะ อันนี้เป็นตะเกียบของญาติพี่น้องนะครับผม เป็นของลุง เป็นที่ลุงแล้วก็จะมีน้องเขาทำตะเกียบกัน ผมมางานแต่ง ว่าไม่ใช่งานแต่ง มางานบวชน้องชายครับผม อยู่ฝั่งตรงโน้นนะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศ จะถ่ายลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม อันนั้นบ้านผมจะอยู่ข้างใน บ้านผมอยู่ข้างใน ห่างจากตรงนี้เข้าไปก็ 300 เมตรนะ ห่างจากถนนใหญ่ตรงนี้ อันนั้นรถแห่ เป็นงานบวชน้องชายครับผม เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ นาคที่บวชก็จะเป็นลูกของน้องแม่ <laughs> น้องแม่เนี่ย น้องแม่ผม คือยังไงล่ะ เป็นน้า เออ เป็นน้า เป็นลูกชายของน้าผม อันนี้ก็รถแห่ อันนี้บ้านผม หมู่บ้านนี้ครับผม เดี๋ยวข้ามถนนไปฝั่งนั้นก่อนแป๊บเดียว อันนี้รถเตรียมเป็นรถที่แห่นาคครับผม เดี๋ยวผมพา พระคุณเจ้ากำลังนั่งฉันพระ เรียกว่าอะไรนะ อาหารเช้า เดี๋ยวพามาดูกองบวชนะ กองบวชกัน อันนี้นาคครับผม นาคทุกคน เดี๋ยวผมพาแวะเข้ามา อันนี้กำลังห่อบาตรกัน ห่อบาตร อันนี้เป็นพ่อของนาคครับผม เป็นน้าสุเทพ อันนี้ก็เป็นน้าผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของบ้านนี้ครับผม ประมาณนี้ นี่ป้า นี่ป้าผมเอง
แม่ใครล่ะ
ช่วย
แม่ โอ้ย โอ้ย
จำร้านว่า จำร้านว่าได้
ก็สิเฮ็ดหยัง นี่โตอัน เดี๋ยวไปขายโต
มาถ่ายรูปป้า
เออ
ลงยูทูบ อันนี้ป้าเฮ็ดข้าวหมากข้าวผู
เออ เออ ข้าวหมาก
อันนี้เป็นป้าผมเองครับผม ยังหนุ่ม ยังหนุ่มอยู่ อันนี้เป็นลุงผมเองครับผม ลุง เป็นพี่ชายคนโตครับผม ของแม่ผม อันนี้เป็นพี่ชายแม่ เป็นลุง ก็นี่แหละบรรยากาศที่ในงานครับ เดี๋ยวก็ออกไปแห่นาคอีกไม่นาน เดี๋ยวก็ถ่ายเรื่อยๆ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะ เวลาไปแห่ด้วย แล้วก็มีแต่ญาติพี่น้องกันครับผม
พระพุทธเจ้า
ประมาณนี้ก่อนครับผม
ของ